อ๋อ ตัวแรงเอาเลยพี่ จมไหมสิมาใส่สิไปทางใดสิไปได้ เอายังไง อ้าว ไปทางใดมีแต่ทางค่าๆมีแต่ทางฟรีๆ จะดันเกียร์ได้ดูพี่ แต่คือบ่ดันเนี่ยแต่คือบ่ดันโลหนึ่งโลสองจะดันเท่าไหร่ จะดันให้เลยที ให้ไปพุ่นที นะหนักเก่าๆแล้วไปทางพุ่นเบิ่งส่ง ไปได้บ่บุ นี่เลยหลุมมันขุดไปแล้วนี่ คือว่ามานี่ก็มันเป็นก็ได้เดียว ค่ากงใหม่บ่อ้วน ไปทั่วทีบเด้อ เสียวไปยังไงสิไปยังไง ไปใช่ลูกพี่ <coughs> มาดูเขาจะทำกันยังไงนี่ จอดอันกันเลยมันเทคนเดียวยังไง เอาคุยกันแล้วเอาประเทศทั้งใดเอา คุยแล้วไปทางไหน เหยียบอยู่ อีกเที่ยวหนึ่งอยู่ได้นี่ อีกเที่ยวหนึ่งค่าจะรอได้นี่ อ๋อมาเทนี่ อีก ว้าว มาลงหลุมก่อนพี่น้อง ว่าตักนี้รถเดียวมาใส่สองรถคุณต้นนี้ <laughs> โอ้คือตักนี้รถเดียวนึง วันนี้เอานี้หนึ่งรถเอามาใส่สองรถเด้อพี่น้อง เอาไหนลูกพี่ เอาไหนลูกพี่ ตกหลุมเจ้าของเด้อ ไหนลูกพี่ สิไปไหนเอาไป เราต้องอีก เอามาอีกเที่ยวหนึ่ง มาใส่อีกเที่ยวหนึ่ง นี่สิได้ คือเฝ้าแต่ง เอานี้รถเดียวนี่พี่น้อง ปัดห้ามาใส่คือเอาใส่สองรถ หลุมหน่อยๆ หนึ่ง ตักใส่หกออก รถคันเดียวมา สองรถเต็มบ่หลุมนี้ ขาจวดทำทางก่อน ดู ไปที่อยู่ใส่ ไปฟังที่เฮา ฟังนี่เป็นรถไถบัง ฟังที่เฮา ลูกพี่มันจะไหวบ่ลูกพี่บนนี้นะ มาอยู่ฮ่มนี่ก็ไป มันก็บ่เกะกะรถไถเพิ่น อยู่ฮ่มให้พี่เฮา มาลูกพี่ เอาดินแห้งมาก่อนเด้อ มา ระวังเด้อลูกพี่ หลุมแถวนี้อันตราย โอ้ เอาพี่แกไม่อยู่เด้อ เอาพี่นิกก้าไม่อยู่เด้อ มาลูกพี่มา อีก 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 พอ ขาแรง ขาแรง พ่อแท้รถนี่ จัดการบัดนี้ ใจเย็นพี่ล็อกใจเย็น รถไถทำทาถนนให้ก่อน พี่ล็อกมาค่าได้ป่ะนี่ หลุมนี่ หลุมนี่ พี่ล็อกกี้มา ล็อกกี้นี่ คันลอยใหญ่นี่มาอ้วโดนแล้วนี่ มาอยู่บ้านนี่ก็รู้ไป ดินแห้งปานนี้ ย้ายไปไกลๆเลยลูกพี่ ถอยมา ถอยไป ถอยไป พี่ล็อก ถอยไป ไปได้เลยลูกพี่ เดี๋ยวพี่ล็อกมาประเดิม ล็อกกี้มาประเดิมนี่ พี่ล็อกรอตัวมาประเดิม นะ อยู่ข้างเดิม ล็อกกี้มาประเดิมนี่เลย เราบ่เห็นกันหน้าจอโทรศัพท์เลยพี่น้อง เหลี่ยมใส่กันไปเบิดเอาโลด เฮ็ดยังไงเดี๋ยวพี่ ถอยไปหาหกล้อพุ้นนะ เสิร์ชมาพี่ ดันมาพี่นะ ถอยไปหาหกล้อ ดันกองนั่นน่ะ นั่น เอาเหยาะนั่น ดันมาพี่ เออ ละ ดันมองหันละมาดัน อ่ะ ล็อกมาดูก่อน ไปทางคุณได้หลายเลย เกือบอยู่พี่น้อง ดินบ่แน่นเป็นนะพี่น้อง ดินเป็นนุ่มน้ำนุ่มน้ำเลยดอก ใส่อยู่กับหลวมคือเก่า เขาแต่งทางนี่เบิดหลายหกล้อเด้ เบิดหลายเที่ยวแล้ว อันนี้ถอยออก ถอยออก บ่ได้จังหวะอยู่ ผู้ขับรถไถเราก็บ่เซียนปานใดเด้อพี่น้อง ว่าพื้นแต่งทางก็ได้ มันก็จวดจัดคือยังกันมืออาชีพมันก็จะตีส่งก็ได้ แต่ว่ายังบ่เซียนปานใด เราเรียนวนอยู่ให้ก็ยังคน มีแต่บางโคนขาดไปเลยพี่น้อง มันลมคักเลย อันนี้ก็ขาดไปแล้วนี่ ล็อกกี้ว่าหันก็ขาดนี่ ปูเลียดอยู่นี่ มาดูขาแรง เบิ่งขาแรงเฮา พี่เด็กกล้าขาแรงเฮา ซ้ำเหนียวเราบ่อยู่ดอกเราว่า เอาไปดูพี่ เป็นไง <laughs> โอ้ยพี่น้อง ข้าเตงเคียงอยู่รถดำ <coughs> ไปตามไปดูกันเรา คลิปหน้านะพี่น้อง โน่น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  ดูอยู่โน่นโน่น จะดำ ดำยังคาเลยนะ ตามไปดู คลิปหน้านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ยาวแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ออมสินออนทัวร์